สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินจะสปอยเนื้อเรื่องดาบเสียดฟ้าใน EP ที่ 3-4 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ตีเฟยจริงจากสำนักหกขุนครึ่ง มอบหมายให้เหลยหึ่นไปฆ่าซูเมิ่งเจิน ต่อไปนี้แอดมินขอเรียกว่านายน้อยซู เพื่อให้ฟังง่ายนะคะ เหลยเฮิ่นรวบรวมคนสำนักหกขุนครึ่ง ที่อยากร่ำรวยจากการเป็นผู้สังหาร มีทั้งยายถั่ว พระฮาวาอี และสมุนอีกนับสิบ พระเอกมอบจดหมายประทับคลั่งให้กับนายน้อยซู กุนซืออย่างแปลกใจที่ใครๆต่างตกใจเมื่อได้ยินชื่อซูเมิ่งเจิน แต่พระเอกกลับไม่มีอาการอะไร นายน้อยซูรู้สึกว่าเขาไม่ธรรมดา จึงเรียกเขาว่าสหาย ฝ่ายเหลยฉุนไม่ได้เอาหีบกลับมาด้วย เป็นเพราะพ่อของนางผิดสัญญาที่ให้ไว้ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องนำหีบกลับไป สาวใช้ว่านางจะต้องโดนท่านพ่อดุด่าแน่ๆ นางบอกเพื่อนายน้อยซูแล้วแค่นี้ไม่ถือว่าเป็นอะไร ที่ร้านน้ำขม กูต่งนำคนมามากมาย อ้างว่ามารับนายน้อยซู และนำรายชื่อคนทรยศในหอสุวรรณวาดพิรุณพรำมาให้ แต่กลับเป็นการโจมตีนายน้อยซูโดยไม่ทันตั้งตัว คนของเหลยเฮิ่นที่แอบซ่อนอยู่ก็ปรากฏตัวขึ้น กูต่งขอคำชี้แนะ เพลงดาบหงซิ่วกับนายน้อยซูทันที ทั้งหมดลงมือกับกุนซืออย่างและนายน้อยซู กูต่งพ่ายแพ้ให้กับนายน้อยซู และตายภายใต้คมดาบของเขา พระฮาวาอีเข้าต่อสู้เป็นรายต่อไป ดาบของนายน้อยซูฟันลงไปที่บ่าขวาของเขา ยายถั่วโจมตีจากด้านหลัง ลูกสมุนของนางปล่อยอาวุธลับอาบยาพิษ ปากที่หน้าขาของนายน้อยซู แต่นางก็พ่ายแพ้ให้กับเขา ก่อนตาย ลูกชายแคระที่เกาะติดตัวนาง กระโดดออกและวิ่งเข้ามาหาร่างที่สิ้นลมของมารดา โฉเฟยที่ยืนดูบอกถึงเวลาลงมือแล้ว แต่พระเอกตอบว่าไม่ นายน้อยซูยังสู้ต่อได้ ชั่วพริบตา ลูกธนูนับร้อย ถูกปล่อยออกจากแหล่ง เหลยเฮิ่นกับสมุนลงมือ กุนซืออย่างรู้สึกหวาดหวั่น คิดว่าคราวนี้คงได้ตายแน่ พระเอกบอกว่าถึงเวลากำจัดคนชั่วช่วยเหลือคนอ่อนแอ แต่โฉเฟยเตือนว่าอย่าพูดคำนี้ให้นายน้อยซูได้ยินเด็ดขาด จากนั้นสองหนุ่มก็จัดการพลธนูที่อยู่ในที่ร่มและที่สูงตายเรียบ เหลยเฮิ่นเห็นมีคนมาช่วยจึงล่าถอยกลับไป นายน้อยซูไม่เป็นอันตรายแต่กลับไอมากขึ้น เนื่องจากพิษที่ได้รับมาใหม่ ตีกับโรคเดิมภายในร่างกาย ขอเพียงมีสติยังไงก็ไม่มีใครฆ่าเขาได้ นับจากนี้พระเอกและโฉเฟยถือว่าอยู่ฝั่งเดียวกับหอสุวรรณวาดพิรุณพลัม ทั้งสามเดินทางไปยังประตูโพ่ป่าน เพื่อเจรจากับพวกสำนักหกขุนครึ่ง ซืออู่คุยจากหอพิรุณพลัมมาพบนายน้อยซู และยืนยันว่าเขาอยู่ข้างนายน้อย พร้อมเป็นกำลังเพื่อไปเจรจาในครั้งนี้ สำนักหกขุนครึ่ง ส่งเหลยเม่ย ตีเฟยจิงและเหลยสุนมา นายน้อยซูบอกว่าต้องมีหนึ่งคนรั้งอยู่หน้าประตูเพื่อไม่ให้คนนอกเข้ามาได้พระเอกอาสาอยู่ด้านหน้าเองนายน้อยซูเดินขึ้นไปที่ประตูหัวเมืองแล้วบอกให้โฉเฟยอยู่เฝ้าที่ด้านล่างเขาขึ้นไปด้านบนเพื่อพบกับตีเฟยจริงเพียงลำพังด้านตรงข้ามเป็นคนของกรมยุติธรรมมาสังเกตการอยู่ เมื่อเริ่มเจรจาทั้งสองก็เริ่มขิงกันเรื่องอาการป่วยของอีกฝ่ายที่หมอรักษาไม่หายตีเฟยจริงต้องก้มหัวตลอดเวลาเพราะกระดูกคอบาดเจ็บส่วนนายน้อยซูก็ไอเพราะโรคสารพัดที่ไม่ยอมหายนายน้อยซูเข้าเรื่องที่ร้านน้ำขมคนของสำนักหกขุนครึ่งโจมตีเขาตีเฟยจริงไม่ปิดบังอีกทั้งวันนี้เขาและเหลยสุนก็จะทำตามแผนเดิมคือกำจัดนายน้อยซูแต่นายน้อยไม่กลัวแล้วกล่าวอย่างท้าทายว่าสามารถฆ่าตีเฟยจริงตอนนี้เลยก็ได้ถ้าจะทำเพียงแต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือให้สำนักหกขุนครึ่งถอนตัวจากหอสุวรรณวาพิรุณพรำเสียทันใดนั้นคนที่อยู่ด้านล่างก็ต่อสู้กันไปยกหนึ่งมีคนล้มตายลงเจ้ากรมอาญาที่สังเกตการคิดว่าวีรบุรุษเก่งกล้าเพียงใดในสายตาทางการก็เป็นแค่มดปลวกเท่านั้น ที่หน้าประตูใหญ่มียอดฝีมือคนหนึ่งปรากฏตัวพระเอกเตรียมตั้งท่าดาบของทั้งคู่ยังอยู่ในฝักแต่กำลังภายในแผ่รัศมีสู้กันดุเดือดพระเอกชักดาบถวิลกระบี่เหนียวรั้งออกเพียงแค่คืบเข้าต้านทานยอดฝีมือผู้นั้นเลิกราแล้วจากไปคนด้านในรู้กันเป็นในว่าไม่สามารถเอาชนะนายน้อยซูได้ถึงเชิญให้กลับไปเจ้ากรมอาญาบ่นว่าท่าทางขึงขังแต่กลับไม่ได้ต่อสู้กันดุเดือดเสียเวลาจริงๆจึงยกพวกกลับจวนแต่ได้สั่งให้คนตรวจสอบพระเอกและโฉเฟยว่าเป็นใคร ตีเฟยจริงแปลกใจทำไมนายน้อยซูถึงยังมีชีวิตอยู่ได้ทั้งที่สารพัดโรครุมเร้าเขาสันนิษฐาน3อย่างคือมีกำลังภายในสูงส่งจึงสกัดโรคไว้ได้ข้อ2มีอาการป่วยที่ต้านกันอยู่และข้อ3คือปาฏิหาริย์เหลยสุนตอบว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขาไม่ตายถ้าจะฆ่าให้ตายได้ก็ต้องใช้ปาฏิหาริย์เท่านั้นถึงสองคนร่วมกันก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาชนะได้แล้วสองคนที่มาด้วยกันก็ยังไม่รู้ฝีมือต่อให้เจ้ากับข้าร่วมมือกันถึงชนะก็ไม่น่าภูมิใจกลับดูน่าสมเพชมากกว่าอีกด้านนายน้อยซูบอกว่าการที่เจ้าสำนักเหลยป้องกันทุกทางไม่ให้เขาเข้าเมืองกลับเป็นโชคดีที่ทำให้พบพานพระเอกกับโฉเฟยไม่แน่ว่านี่อาจเป็นเรื่องโชคดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว ประมุขหอสุวรรณวาดพิรุณพรำฟื้นจากอาการป่วย หัวหน้าหน่วยต่างๆเข้าพบ แสดงความเป็นห่วง แถมยังยกยอความดีของรองประมุขฮัวอู่ชั่วกันยกใหญ่ หลิวเหลียนซินผู้ดูแลประมุขซู ส่งจดหมายให้หัวหน้าม่อที่ยังภักดีกับประมุขอยู่ ว่าหากมีการกบฏให้อยู่เงียบๆ อย่าออกหน้ารักษาชีวิตไว้รอจังหวะ ลูกน้องมารายงานฮัวอู่ชั่ว ว่านายน้อยซูยังไม่ตาย และกำลังนำหีบกลับมา ประมุขเกทับว่าลูกชายเขากำลังจะมาเอาหัวของฮัวอู่ชั่ว ไม่รอช้าฮัวอู่ชั่วก็สั่งการกักบริเวณห้ามใครเข้าพบ เป็นการก่อกบฏกับประมุขทันที หลิวเหลียนซิงขออยู่เป็นผู้ดูแลประมุข ฮัวอู่ชั่วไม่ขัด กุนซือหยางจับนางเอกยัดไว้ในตู้ เพื่อไม่ให้นางก่อเรื่องวุ่นวาย ในที่สุดทุกคนก็มาอยู่กันพร้อมหน้า นายน้อยซูจับได้ว่านางเอกหนีการดูตัวที่พ่อนางจัดไว้แล้วแอบมาท่องยุทธภพ โชเฟยรู้สึกอิจฉานายน้อยซูที่ทั้งใต้ล่าต่างยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษ พระเอกว่าไม่รู้ว่าคนที่เขาเจอวันนี้นับว่าเป็นยอดฝีมือด้วยหรือไม่ และแอบนินทานางเอกที่เป็นถึงศิษย์น้องของนายน้อยซู แต่กลับมีวรยุทธ์อ่อนด้อย นางเอกได้ยินเข้าก็แอบปาองุ่นใส่หัว แล้วบ่นว่าวรยุทธ์แย่แล้วยังไง นางก็แอบจัดการเขาได้ก็แล้วกัน ฮัวอู่ชั่วแวะมาดูประมุขที่ถูกกักบริเวณ จากนั้นก็ถามว่าในหีบนั้นมีชื่อเขาเป็นคนทรยศอยู่จริงหรือไม่ เสียดายที่เรื่องราวไม่น่าลงเอยแบบนี้ มิฉะนั้นพวกเราก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้ ประมุขบอกว่าเพราะฮัวอู่ชั่วใช้เล่ห์กลกับผู้อื่น สวรรค์จึงเล่นกลกับเขาบ้าง ฮัวอู่ชั่วว่ามีคนเคยดูดวง ว่าถ้าอายุ50จะเจอเคราะห์หนัก เหมือนแม่น้ำที่ถ้าก้าวข้ามผ่านไปได้ ชีวิตก็จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อ ถ้านายน้อยซูคือแม่น้ำสายนั้น เขาก็แค่ก้าวขาใหญ่ๆ ก็ข้ามผ่านไปได้แล้ว เห็นชัดว่าฮัวอู่ชั่วกังวลกับการมาของนายน้อยซูอย่างมาก ซึ่งขณะนี้พวกนายน้อยซูก็กำลังวางแผน จะยึดหอสุวรรณวาดพิรุณพรำคืน โชเฟยออกอุบายว่าจะต้องมีนายน้อยซู2คน ตัวปลอมเข้าเมืองไปพร้อมกับกุนซือหยาง ที่ใครๆต่างก็รู้ว่าข้างกายของเขาคือนายน้อยซู และมีศิษย์น้องอย่างนางเอกติดตามไปด้วย ส่วนอีกคนที่เป็นตัวจริงแยกไปอีกทาง เพื่อโจมตีหอสุวรรณวาดพิรุณพรำ นายน้อยซูยังมอบดาบหงซิ่วให้กับคนที่จะปลอมตัวเป็นเขาเพื่อความสมจริง โฉเฟยอาสาเป็นตัวปลอม แต่เขาสังเกตว่าพระเอกมีอะไรอยากพูดด้วย พระเอกขอปลอมเป็นนายน้อยซูเอง แต่ก็ไม่สามารถบอกเหตุผลของการแลกตำแหน่งนี้กับโฉเฟยได้ โฉเฟยจึงยอมแลกให้พระเอกเป็นตัวปลอมแทน นายน้อยซูให้นักยิงธนูส่งข่าวให้พ่อของเขาทราบว่าตัวเองกำลังจะกลับเมืองหลวงไม่ต้องเป็นห่วงและยังให้ส่งเทียบเชิญไปยังหัวหน้าหน่วยต่างๆจากนั้นนายน้อยซูมอบป้ายคำสั่งให้กุนซือหยางเอาไว้ใช้ติดต่อกับกลุ่มคนที่ไม่เห็นกฎหมายในสายตาซึ่งนายน้อยซูเลี้ยงเอาไว้ใช้งานนาน5 ปีแล้วเขาไว้ใจเด็กหนุ่มสองคนนี้อย่างมากในความคิดของกุนซือหยางพวกเขามีฝีมือหรือไม่ก็ต้องดูว่าพรุ่งนี้จะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมพระเอกที่ปลอมเป็นนายน้อยซูกับนางเอกมาถึงเมืองเปี้ยนเหลียงจุดประสงค์เพื่อให้คนได้พบเห็นว่าเขามาถึงแล้วกุนซือหยางมาส่งเขาที่เรือนจีเสียนแล้วจากไปส่วนนายน้อยซูตัวจริงเดินทางไปพบกับคนผู้หนึ่งนักยิงธนูส่งเทียบเชิญไปบอกหัวหน้าหน่วยของหอสุวรรณวาดพิรุณพลัมให้มาพบเขาที่เรือนจีเสียนตอนเช้า เหลยฉุนรอนายน้อยซูอยู่ทั้งสองคนพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่อำเภอซี่หลิวเหลยฉุนรู้จักเพื่อนใหม่ของนายน้อยซูทั้งสองคนพวกเขามีทั้งความสามารถและกล้าหาญนายน้อยซูล้อเล่นกับนางว่าไม่คิดจะชักชวนพวกเขาเข้าสำนักหกขุนครึ่งบ้างหรอกหรือ นางบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนคงไม่สนใจสำนักหกขุนครึ่งแน่ๆสาเหตุก็เพราะนางเอกคงจะไม่ยอมดังนั้นนายน้อยซูจึงว่านางเอกมีประโยชน์กว่ากุนซือหยางก็ตรงนี้แหละ พระเอกรีบเอาเท้าผิงไฟนางเอกบอกให้เขาถอดรองเท้าออกมาซะก่อนแต่เขาอายที่ถุงเท้าขาดเป็นรูนางจึงจะออกไปหาของกินข้างนอกถึงได้สะดวกใจถอดถุงเท้าที่อาจารย์เย็บให้ใส่แต่ตอนนี้ขาดเป็นรูเบ้อเร่อแล้วรีบผิงไฟทันที นายน้อยซูกำลังจะเดินทางเหลยฉุนอวยพรว่าพรุ่งนี้เขาต้องทำการสำเร็จแน่นอนแต่จากนี้ไปคงจะเจอกันยากยิ่งกว่าเดิมนายน้อยซูกล่าวว่าถ้าเขาได้เป็นประมุขในโลกนี้ก็มีเพียงพ่อนางที่จะขัดขวางเรื่องของพวกเขาสองคนเท่านั้น นางเอกเย็บถุงเท้าคู่ใหม่ให้พระเอกแล้วเข้ามาปลุกเขาแต่เช้าพระเอกกำลังฟังเสียงด้านนอกเลื่อนจีเสียนเพื่อรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวต่างๆนางเอกมอบถุงเท้าที่เย็บเองกับมือให้พระเอกรับไว้อย่างดีใจแล้วโชว์การเลียนเสียงเป็นนายน้อยซูให้นางฟังนางดีใจที่เขาทำเสียงได้เหมือนมากขอเพียงควบคุมให้ดีก็สามารถตบตาเหล่าหัวหน้าหอสุวรรณวาดพิรุณพรำได้ก่อนมาที่นี่นายน้อยซูสอนกระบวนท่าเพลงดาบสนธยาพิรุณพรำหงซิ่วให้กับพระเอกได้รู้ไว้ขอเพียงเรียนรู้แค่กระบวนท่าเดียวคนทั้งยุทธภพก็เชื่อว่าพระเอกคือนายน้อยซูตัวจริงและพระเอกก็ฝึกกระบวนท่านี้สำเร็จ แล้ว EP ที่ 4 ก็จบลงติดตามดาบเสียดฟ้า EP ถัดไปในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ